สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ มื้อนี้ป้าเปียกกับพามาเลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวน ฮกหลายนี่คืองานที่คุณลุงสิต้องรับภาระ ต้องตัดต้องเอาออกพี่น้อง ฮั้วก็ฮกหลายนี่ หม่องไฟสิมาแล้วนี่ ต้องเอาออก ถ้ามันแห้งกว่านี้แล้วก็มันเป็นเชื้อเพลิงแล้วก็อันตรายมากกับสวนเรา เราจะต้องรีบตัดหญ้าออกเหมือนทุกปี โอ้ ต้นไม้ก็ตายเบิดหญ้า อุ้ย ต้นมะขามก็มองไม่เห็นแล้วค่ะเนี่ย ตุยหมดแล้ว แช่น้ำ มันแช่น้ำแทบจะมองไม่เห็นต้นไม้แล้ว โอ้ หายหมดเลยต้นไม้ ตัดหญ้าออกสิเห็นหยังบ่น้อปีนี้เนาะ พุ้นน่ะ โอ้ เห็นแต่ซากมึงเนี่ย มองเข้าไปก็เห็นแล้วว่ามันตุย โอ้โห นี่กำลังเดินลงไปดูคุณลุงตัดหญ้าข้างล่าง นี่แล้วสิ่งที่จะต้อง ไอ้แบบว่าเครื่องตัดหญ้าเข้าบ่ได้นี่ละหญ้า มันก็ต้องได้คอยหามีดมาฟันสิ มันก็ไม่ง่ายเหมือนกันเด้นี่ เมื่อก่อนนี้ป้าไม่สามารถที่จะลุยลงมาดูข้างล่างได้เลย เพราะว่ามันมีแต่หญ้าที่ทางเดินเนาะ เห็นไหม คุณลุงแค่แหวกทางเดินเท่านั้นเอง พอให้เดินลงมาได้ ลงมาดู ลงมาดู ยังมีงานสวนอีกเยอะแยะที่เราจะต้องทำ โอ้ นี่ เพิ่นแหวกมา แหวกหนทางได้ส่ำนี้ เพิ่นก็เริ่มสิไปตัดอันในหั้นแล้วเนาะ โอ้ย ต้นไม้ก็บ่ใหญ่จักเทื่อพี่น้อง เมื่อไหร่จะโตก็ไม่รู้
ไปซ้ำเฮ็ดคันกล้วย
ดินนั่น อ้อนดินพัดว่าขี้ไก่แกบนะย่า ปีนี้ไปหาบ่มีเลย บ่ทันเขาเจ้า มีแต่ฟาร์มฮ้าง มีแต่ฟาร์มเปล่า
คุณอาจารย์อยู่บ้านของคุณพ่อมาขาย
นี่แม่นบ่
แม่นค่ะ ตอนนี้สอบละ 25 บาท
ตอนนี้ปีนี้แม่ว่าแม่จังได๋ก็เอาใส่ อาจารย์มิตรว่าสิใส่หน้าฝน แต่มันไม่ใช่ แม่ว่าใส่หน้าแล้งนี่ล่ะ
ใส่ยามแล้งนี่
นั่นล่ะ ใส่ยามแล้งนี่ได้ใส่ปุ๋ยแล้วก็หดน้ำมาล่ะ มันจังสิงาม
มันย่างไปใส่
นี่แล้วเห็นฮอยเขาเจ้าแหวกนี่ เฮาสิบ่ได้แหวกไปนำเขานี่บ่ย่า โอ้ย เพิ่นก็สิฟ้าวไปตัดออกจากในเดิ่นเนาะ หม่องนี้เพิ่นก็เลยเอาส่ำนี่
ใหม่
ฮะ
เอ้า เขาหันเกี่ยว
<laughs> เขาก็บ่ทันได้เกี่ยว ไปวะ แหวกวะ แหวกตัวมันจังสิได้เนาะ เพิ่นบ่คาดคิดว่าเฮาสิอยากลงมาเบิ่งเพิ่น เพิ่นก็บ่แหวกแล้ว เพิ่นก็ฟ้าวไปตัดหม่องหั้น เบิ่งดูพี่น้อง ป้ามาข้ามาผจญภัยเด้อมื้อนี้ ลงไปดูตัดหญ้าที่สวนล่าง ป๊าด บนนี่ละย่า มันอันกวางลงมาตันทางเฮาไคแน่ ตอนบ่มีน้ำเนาะ แต่ว่ามันก็เที่ยงตาเฮาได้คือกันเด้นี่ เฮ้ย มา มา บ่ตัดให้มันเมื่อย จังใดมันก็บ่ได้ดอกนี่ เอา ย่า แม่ว่าเฮาแวะดีกว่า ถ้าจะไม่โอแล้ว เพิ่นน่าสิมาฮอดนี่ เพิ่นก็น่าจะแวะคือกันละย่า โอ้ย มันไม่สามารถแหวกไปได้
นี่เราย่างลัดไป
เออ มา ลงมาลัดคือกันละ เฮาทางลัด มาเลย อุ้ย ปัญหาคือมันมีร่องด้วยย่า มันจะมีร่องแล้วก็มีหลุมนำ มันเป็นร่องหม่องเฮาเฮ็ดทางอันหม่องอันนั้น ทางน้ำ โอ้ย คือจิกล้าลงไปเนาะบาดนี่ ย่านตกร่องแหม ตกร่องบ่เสียอันนี้ก่อน ตกร่องบ่เสียอันนี้ก่อนแล้วนะ เนี่ย มันมีร่องลึกๆ ที่เฮาอันขุดไว้ยกร่องอะนะ มันเลยบ่ฮู้ว่าอยู่จังใด โอ้ย
แดนยังฝน
<laughs> โอ้ย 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 พี่น้อง เบิ่ง พามาส้ม พามาเบิ่งสวนฮกพี่น้อง เออ เฮ็ดจังไดมองบ่เห็นฮอดต้นไม้ เอา อันนี้คือวิถีชีวิตบ้านๆ ของอาจารย์อ่อนจันทร์เด้อพี่น้อง เบิ่งว่า โอ้ย นี่ร่องเนี่ย เฮาสิแหวกไปจังไดเนาะ
ย่างไปสิค่ะ
ฮะ
ย่างไปตรง
นี่เนาะ
ค่ะ
โอ้ย นี่ร่อง คันมันเห็นจังซี่มันไคอยู่ แต่ว่าย่านมันเฮาบ่เห็น มันสิตกร่อง พยายาม เออ นี่เฮาพยายามย่างไปนำแถวนี่ หม่องมันบ่มีร่อง ก็คือเก่า เฮาก็ได้งอออกคือเก่าล่ะปะ งอไปนำเพิ่นพุ้นล่ะ หม่อง <laughs> จังสิเห็น โอ้ย รกมากเลยพี่น้อง ผู้ขาก็ <laughs> ย่างแหวกหญ้า กลัวแต่จะตกร่อง นี่ก็ร่องได้ย่านี่ ฮะ
อาจารย์สิไปเอาหยังค่ะ
ฮะ น้ำกินบ่
ให้อยู่ค่ะ
นี่ นี่เอาลงมาให้อยู่นี่
หนูเอาวางไว้หั่นจุดหนึ่ง แต่ว่านี่หนูก็ถือลงมาให้กินอยู่ โอ้ย คันตัดออกแปนจะมันสิงาม
ฮะ
ตัดแปนจะมันสิงาม
สัมภาษณ์เนี่ยเป็นจังได อย่าฟ้าววิ่งเด้อ อย่าฟ้าวเมา มึง โอ้โห พี่น้อง
ค่ะอาจารย์
แดด
ปานใดหม่องมันบ่ฮก มันก็แปนอยู่
นี่ก็สิตัดง่ายอยู่ มันเป็นหญ้า
หญ้าอันนี้มันก็ง่าย
ค่ะ
เพราะว่าต่อไปย่านให้เจ้ามาฉีดขายหญ้าค่าให้หลายเลย
ไม่ได้ อาจารย์อ่อนจันทร์ ขาเจ้ามีแผล
ยาขาที่มัน ปลอดภัยก็มีอยู่
ไม่ได้
เพราะเวลาคันขาช่วงฝนเลยค่ะ อาจารย์ก็บ่ต้องลงมาบัดนี้ เพราะว่ามันเกิดอยู่ดอกบัดนี้
ขามันออกไป
ค่ะ
เพราะว่าขันขามันสิเหลือแต่หญ้าน้อยได้ป่ะ
ค่ะ
หมู่นี่สิบ่ขึ้น
ห่วย
เฮาแทบสิบ่ได้ตัดนะ
มาอาจารย์มา
พาลงไป
บ่เครื่อง
มาเนี่ยขึ้นมาสิบ่ทันได้ตัดอยู่ พากันลงขึ้นก็
มาอาจารย์มา
มานี่
เหยียบโลก
ดิฉันก็เดินตามเขา จะไปยังไงเนาะบัดนี้สิเห็นบ่เนาะหม่องตัดหญ้า
สิ
เบิ่งดูพี่น้องผู้ขาพามาเบิ่งสวนหกหญ้ากะหลาย ยามไฟป่ามากก็บ่แม่นพี่น้องไผ ยามหญ้าขึ้นหลายๆแบบนี้ก็ตัดกันแบบ เฮาเหยียบล้มลงสิแล้วมันสิบ่ตัดยากติเฮ้ยยา
อาจารย์เดี๋ยวเขาแข่งไปอีก
ยากครับ
เอ
เดี๋ยว
อ
ยากแน่แต่ริมนี่ล่ะนี่
บัดนี้เฮาสิลุยขึ้นไปเฮ็ดจั่งใดเฮาสิขึ้นไปได้บัดนี้ยะ
บ่ ได้อาจารย์เขาก็ย่าง
ลุยลงมาได้แล้วสิลุยขึ้นไปได้บ่พี่น้อง
ก็ย่างมาทาง
ผู้ขาสิบ่ถือติดอยู่กลางป่าหญ้านี่บ่น้อบาดนี้ เบิ่ง โอ้โห นี่คืองานที่มหาโหดอึ๊บ ขึ้นเทิงอันทางย่างได้แล้วก็สิบ่ตกหลุมดอกติบาดนี้ อันนี้เราเรียกโกโก้ว่าเป็นถนนนะพี่น้อง ถนนแต่หญ้าก็เกิดเต็มจนบ่สามารถย่างไปได้คือเก่า แถมยังมีหลุมบักใหญ่อยู่หั่นบ่ทันได้ถมอยู่เด้อย่า ห้องน้ำซ้อ ที่เฮาโซกันว่าต้องเอาอีหยังมาถิ่มลงให้มัน อุดหูนั่นหลายๆอัน โอ้ย ดูสิดูสิ
ไม่มีอะไรที่เก่งกว่าเรา
หืม
ไม่มีหยังที่เก่งเกิน
<laughs> โอ้ย โอ้โห อุ้ยบักต้นแค่ หน้าสันบ่นี่ ก็มาเกิดอยู่กลางถนน โอ้โหนี่ แหวกลงไปแล้วได้หน่อยนึงพี่น้องเอ้ย ป๊าดถนน ก็ เนี่ยถนนเพิ่นก็บ่คันตัดจักเทื่อปีนี้เบิ่ง อุ้ย ดู ปีกายนี่ พอได้เก็บแต่ว่ามันก็บ่ใหญ่เนาะต้นอื่นๆก็บ่ไม่โตไม่ใหญ่เลย
ไง วันนี้เฮามีเวลาเฮามาสอบกิ่งมันออกอะ
เว้าเรื่องเวลานี่บ่อยากเว้าเลยย่าตั้งแต่หญ้านี่ก็ยังบ่ทันได้ลง <laughs> ปี
ไปว่าอนาคต
นี้ทำความสะอาดได้สายอีหลีอาจารย์อ่อนจันทร์ก็บ่ค่อยมีเวลาเลยแหม มีแต่กิจกรรมเว้าเรื่องสิซ่อมอัน
คนเยอะที่ตัด
ยากเหลือเกิน อุ้ยขนาดป่านี่ซุปีนั่นมันบ่ได้ มีอันหญ้า
เอามาปลูกหยังล่ะนี่ค่ะ
ต้องตัดหลายขนาดนี้แต่ว่าปีนี้มันบ่ได้ตัดจักเทื่อ
แตงโมพร้อมค่ะ
ฮะ
เอามาแตงโม
แม่นางก็ย่าว่าหยังก็เมื่อกี้ โอ้ เขาเจ้าปลูกหญ้า โอ้ ลงมาถึง เราบุกป่าฝ่าดงลงมาถึงจนได้นะคะ ตอนนี้ โอ้ ลงมาถึงจนได้แล้วพี่น้อง มีพี่น้องก็มาช่วยอยู่ที่นี่ แล้วก็คุณลุงก็ช่วยกันตัดอยู่ตรงนี้ โอ้ย น้ำยังบ่ทันได้บกเลย เนี่ย ฝนมันตก น้ำก็ยังเจิ่งอยู่ข้างล่างเลย น้ำมันก็ยังแห้งอยู่ข้างล่างอยู่พี่น้อง โอ้โห มาดูคุณลุง ตรงนี้ โอ้โห ต้นไม้ก็จนสิเหลียวบ่เห็นพี่น้อง ฮกคักหลาย โอ้ เสียงไอ้ตัดหญ้าดัง ก็คงจะคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ